พวกเราไม่เคยรู้เลยว่าพวกเราเป็นจิต แต่พอได้ฟังวิชารู้แจ้งจิต จึงเริ่มเข้าใจว่าเราคือจิตเหรอ ไอ้ร่างกายนี้เป็นเพียงภาชนะที่เราแค่มาอาศัยเหรอ เอ้า เนี่ยมันเกิดความรู้ลักษณะนี้ ความรู้ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนจากที่ใด จนอายุป่านนี้ยังไม่เคยได้ยินเลย ร่างกายนี้ไม่ใช่เราเหรอ แปลกประหลาดไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลย เอ้า เราไม่ใช่มนุษย์เหรอ เอ้าแล้วเราคืออะไร เราไม่ใช่มนุษย์แล้วเราเป็นใคร เราอยู่ไหน เราคืออะไร มันเกิดคำถามขึ้นในหัวใจ อยากหาคำตอบ ทำไมพระอาจารย์พูดแบบนี้ ทำไมเราไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลย อายุป่านนี้เรายังไม่เคยได้ยินเลย เจอครูบาอาจารย์มาเยอะแต่ไม่เคยได้ยิน ใครมาพูดชัดขนาดนี้ ว่าเราไม่ใช่มนุษย์ แล้วเราเป็นใครอ่ะ เนี่ยคำถามนี้มันสงสัยอยู่ในหัวใจ ฟังธรรมะต่อทีนี้ พวกเรานึกภาพถ้ามีธรรมะเปิดให้เขาฟังตลอดนะ เปิดเสียงดังๆด้วยกระจายออกไปเลย ให้กายละเอียดได้ฟังด้วย ใครเดินผ่านไปผ่านมาให้ได้ยินด้วย พวกเราว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนจะเริ่มรู้จักจิตขึ้นมาว่า จิตคือธรรมชาติที่ไม่มีรูปร่างเหรอ เป็นธาตุชีวิตเหรอ มันมีชีวิตเหรอไอ้ธาตุตัวเนี้ย ใสมากเลยเหรอ บริสุทธิ์มากเลยเหรอ มันเหมือนกับความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้าเรานี่เหรอ แล้วมันกลืนมันทั้งจักรวาลธาตุเลยเหรอ เนี่ยพวกเราจะเริ่มรู้จักว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ที่ไม่มีรูปร่าง เรามาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ อ๋อ เรามาอาศัยรูปร่างเหรอ เราคือธรรมชาติที่ไม่มีรูปร่าง เราจึงมาอาศัยอยู่ในรูปร่างนี่เอง รูปร่างนี้จึงเป็นเพียงภาชนะที่เราแค่มาอาศัย เพราะเราไม่มีรูปร่าง เราจึงไม่สามารถเรียนรู้สิ่งใดได้ เราต้องสร้างอาการขึ้นมา แล้วก็สร้างรูปร่างขึ้นมาเพื่ออาศัยนี่เอง เนี่ยพอเราได้ฟังมันถึงจะเริ่มค่อยๆเข้าใจถูกไหม นั่นแสดงว่าร่างกายนี้ตัดทิ้งไป ถ้าเราไม่ใช่รูปร่างนี้ เราคืออะไรกันแน่เนี่ย เริ่มทวนเข้ามาสังเกตอยู่ข้างใน เพื่อจะได้แจ้งให้ได้ว่า เราเป็นธาตุใสๆยังไง มันว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ยังไง มันเป็นธาตุชีวิตยังไง มันไม่สามารถจินตนาการหรือปรุงแต่งเพื่อจะรู้จักธาตุบริสุทธิ์ได้ การที่เราจะรู้จักตัวเองจริงๆได้ เราต้องถอดทุกอย่างทิ้งให้หมดถูกไหม เหมือนกับถอดรูปง้อ ถอดออกเลย แล้วเราเจอตัวแท้จริงของเราถูกไหม เหมือนกันถ้าเราจะรู้จักจิต เราต้องถอดรูปออก ถอดนามออก แล้วถึงจะเจอจิต ตรงนี้เข้าใจไหม